ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
เสื้อไผ่เนาะแม่เสื้อไผ่เสื้อไผ่ เป็นงานที่แบบเป็นงานด่วนมากนะคะด่วนแบบด่วนแห้ง เมื่อคืนนี่อายทักไปนะคะเมื่อคืนทักไปตอนหลังจากหนูลงไลน์แล้วนะคะเมื่อคืนนี่หนูไลฟ์สดอยู่วันนี้นี่หลังจากหนูลงไลน์แล้วปุ๊บอายก็เลยทักไปนะคะก็เลยได้พูดคุยกันก็เลยได้มีโอกาสบอกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ่าอายมาสักก่อนนะคะเดี๋ยวจังสิได้ มาพูดคุยกันนะคะ เอานุ่มบอกว่าเดี๋ยวจังน้อยไอ้บิ๊กอาจจะมาหอดนะคะ
เห็นว่าเป็นไรไอ้นี้ล่ะไอ้นี้เลยไอ้ไปนางผู้เดียวแล้ว บ่รู้จะเว้าหยังพี่น้อง
เอากระบอกน้ำกันแน่ละเนาะ
บ่มีเว้าสวนกัน เขาบอกคนละแนวเขาไม่เหยียดเขาป้าเขาดงไป
เป็นงานรวนแบบรวนบอกกันได้ไงอายทักไปเมื่อคืนนี่แล้วบันที่นี่อายมีงานให้เลือกสองงานนะคะเมื่อคืนนี่เพิ่นมีมือให้เลือกสองมือที่จะให้มารับเชิญนะคะบัดที่นี่อีกงานหนึ่งอ่ะงานอยู่ไกลนะคะแล้วงานมือเนี่ยงานอยู่ไกลหนูเพราะว่าหนูมาจากยโสเนาะงานเนี่ยอยู่ไกลกว่าหนูก็เลยเลือกที่จะมามือนี้นะคะก็เลยเป็นงานด่วนแบบ คุยปั๊บเมื่อคืนก็คือมืออื่นเสามาเลยนะแม่ แบบปุ๊บปั๊บแห้ง บ่ว่าแต่แม่เสื้อไผ่ดอกแม่บ่ว่าแต่แม่แม่พี่เสื้อไผ่หนูกับเสื้อไผ่คือกัน เสื้อไผ่แต่ของกับเสื้อไผ่คือกันตื่นเต้นพร้อม
หนางานทรงฟรี
อ๋อชมฟรีบอ
อ๋อ บ่ครับผมเป็นงานปิดที่เก็บบัตรนะครับผม
กี่บาทคะ
140 บาทนะครับผมหนางานเด้อพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ใกล้กามา เบิ่งหน้าเวทีได้นะคะเก็บบัตร140 บาทมันมาละ
ใช่ครับผม
เก็บบัตร140 บาทนะคะอยู่ บ้านสวายตางามนะคะตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นคนน้องจริงไหม <laughs> สวัสดีพี่บิ๊กนะคะ
เขินเขินอยู่ครับ เขาก็เป็นสาวเนาะกับบ่คือตะกี้เนาะ
มารอบนี้เป็นสาวแล้วขอบพระคุณนะคะ
ตั้งแต่น้อยๆเป็นสาวแล้ว ง่ายขึ้นเลยเป็นสาวโลดพี่น้อง
เอา
แม่
ได้เป็นเด็กหน่อยได้ประสันดา
บ่มาได้ โอ้ยจะแซวหลายข่อยไปได้บัด
เอา มานั่งน้ำกันอีกว่า เป็นอย่างอายน้องบอกว่าสั่นบ่แม่นอายน้องจ้าหนูเนี่ยเป็นลูกอันนี้เป็นพ่อลุง หรือเป็นพ่อใหญ่ก็ได้ เพราะว่าห่างกันหลายปีอยู่
คือน้องเคสไหมคะคืออยู่ครับ สนามมาคือบอกับคืออยู่ครับผม
คนหมายถึงว่าหนูแม่นหนูบ่น่ะ
เออคือน้องเคส
อ๋อ แม่นค่ะ
เดี๋ยวผมอีไปอาบน้ำก่อนมันอีไปคุยกับน้องเขา
บ่เป็นหยังหนูกับบ้านเนี่ยคือกัน
อยู่น้ำกันเลย พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับซื้อวันนี้ดูได้2 วันนะครับผม
เอาสองหมื่นเลยป่ะจ๊ะ
แมนสองมือกับมืออยู่โคราช นี่นะ ดูได้2 วัน
คือดีค่ะ
จะไป2 มือเลยป่ะ
ว่าไปอีกละ เอาคือดีแท้เดี๋ยวเบิ้งสองมือพุ่น129 บาทเนี่ยบ่เบิ้งสองมือ
แมนครับไปเบิ่ง2 มือดีแห้ง
เอาคือดีแท้ ป้าแม่คุ้มเถอะเด้อคันว่าเบิ้งสองมือเนี่ย129 บาทก็ขนาดได้เบิ้งมือเดียวก็คุ้มแล้วเด้อนี่
แมน
สองมือแห้งคุ้มไปอีก129 บาท เพราะฉะนั้นกดลิงก์ข้างล่างซื้อบัตรสะก่อน
เรียนอ่านคอมเมนต์ ใน
คิดไว้แล้วว่าต้องมีวันนี้ หนูก็ดีใจให้กันแม่เป็นวันที่หนูแบบว่าหนู ตั้งใจตั้งตารอนะคะตั้งหลายปีเลยก็ว่าได้นะคะตั้งแต่ โดนและล่ะนะคะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสแล้วโอ้
แจกฟรี10 ใบพนะปะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณบัตรทุกใบนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะมื้อแรกมากเป็นกำลังใจพี่ๆในเด้อแม่เด้อมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยกันละกันนะคะ
ทักไปขอเพิ่นได้เลยเด้อครับผม
เอาไอ้เป็นมะแจกเนี่ย
แจกผมแจกเครื่องใบเด้อครับผม
โอ้ยเอาหน่องมากก็ต้องแจกหลายๆตัว
โอ้ยเดี๋ยวไอ้หาเงินซื้อกินข้าวกันช่วงนี้
โอ้ยระดับเสียเบนแล้วไม่มีตังค์ได้ไง
เศร้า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  มีบัตรฟรีด้วยนะครับผม รีบเด้อ
โอ้มีหอบัตรฟรีโอ้ยแต่ว่าคุ้มแฮงเด้อแม่129 บาท ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครที่ รอ วันนี้รอโอกาสนี้อยู่นะคะก็อยากให้พลาดนะคะเย็นนี้ก็มา รับชมได้ในกลุ่มปิดนะคะผู้ใดที่อยู่ไกลก็มาเบิ่งบรรยากาศนะคะเบิ่งไลฟ์สดได้ทางกลุ่มปิดนะคะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็เดินทางมาเบิ่งหนังงานก็ได้นะคะ
ได้ครับ เออมึงก็บ่เปิดเครื่องดนเนาะงานเลย เปิดแป้งนานดี มึงเปียงเบิดล่ะ ขอเฝ้าเด้อพี่น้องขอเฝ้าขอคุ้มนะครับเดี๋ยวพอท่านเนี้ย
อุ้ยตอนนี้บัตรฟรีบ่พอละไอเป็นเมาแล้วเร็ว
เมื่อเราบอกมีผู้ใดที่เมาบัตรฟรีบ่ครับผม
รับสมัครคนเหมาบัตรจำนวนมากค่ะ ไอเบนไปเดิมก้อนมูสิไป ไอเบนไปเดิมก้อนมูสิไป
เยอะมาเถอะไอ้ไปหาซื้อของกินซะละ เดี๋ยวก็มีผู้แจกอีก
หนูจะบอกว่าตอนเนี้ยคนที่มาน้ำหนู ดีใจฮักก็หนูอีกแต่มาเห็นศิลปิน แล้วนางบ่เป็นสุขแล้วตอนเนี้ย
ผู้ใด
นี่เลย
แม่ป้าอันนี้แม่ป้า
FC
ป้า
FC หน่อง อันนี้พ่อลูก อันนี้พ่อลูก
ป้า
FC หน่องอยู่นี่ สวัสดีขอบพระคุณนะคะ หนูตื่นเต้นมาตื่นเต้นหนูแต่งหน้าตั้งแต่ตะเกียง เพราะว่าตั้งแต่หนามันมานั่งมาได้นะคะก็เลยแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยง ก่อนจะเดินทางมาพี่อีกนะคะ เพิ่งจะมาถึงนะคะเขาจะมาหอดประมาณ6 โมงกว่าๆเนี่ยแหละนะคะ
เล่นประมาณตี 3ครับน้องขึ้นประมาณตี 3
ลงเวทีแล้วตี 3บอกไปทัวร์
ผมมีคนละเครื่องนะพี่น้อง ผมมีคนละเครื่องนะครับผม
หันใจหน่อยก็เป็นจะใส่ยูคนละ
มาขายบัตรซอยไอ้เนี่ย
ตรงก่อน
สวัสดีครับ
ว่าเดี๋ยวลองเพลงอีก
เออ
ขออาจสิว่าสำหนาจักหน่อยเด้อครับผม
บ่เป็นลึงแล้วเป็นที่สิ
เอา อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับผมมื้อนี้ EP ที่65นะครับผม มื้อนี้อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับผม
บ้านหยัง บ้านหยัง
ผมรู้จักแต่สตึกครับ
บ้านสวายตางาม
เห็นน้องเขาทำการบ้านไหม
เดี๋ยวไปเฝ้าเห็นผมก่อนเดี๋ยวผมมาใหม่ครับผม
โอเคครับ
ให้ลูกน้องไปฝากแล้วแน่
เราแต่งหน้าแล้วก็
ใช่เห็นน้องเคฟแล้วคิดถึงน้องน้ำตาลนะ ครับ เดี๋ยวก็ได้พ่อกันน้องพี่น้อง
เดี๋ยวจะมีโอกาสได้พอกันอยู่นะคะกัปตันที่ขอนแก่น
เมีย
เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสเจอกันอยู่นะเพราะว่าหนูกับไปขอนแก่นกับ ดูอยู่นะคะเดี๋ยววันที่ 25 นี้ก็จะไปขอนแก่นอีกนะคะเพราะว่าไปไลฟ์สด
ไปดู เดี๋ยวยังไงก็เสียน้องไปพักก่อนแล้วครับผม
ยายบ้านได้ซื้อบัตรอยู่ สิท่านมอนี่ว่าสั่นซื้อท่านค่ะ
นาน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 
ซื้อวันนี้ดูได้กี่วันคะ
2 วันครับผม
ดูได้2 วันนะคะ129 บาทดูได้2 วันคุ้มมากๆนะคะซื้อบัตรตอนนี้ยังทันคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ129 บาทโอนแล้วแจ้งสลิปเข้าไปในเพจได้เลยนะคะ เข้ากลุ่มแล้วใครที่เข้ากลุ่มแล้วรอชมเย็นนี้ได้เลยนะคะหรือว่าผู้ใดบ่สะดวกเบิ่ง เวลาทำการแสดงก็สามารถซื้อบัตรไว้แล้วก็มาชมย้อนหลังได้นะคะ
เรียนครับด้วยตอนหลังไปครับ
เล่นที่ไหนคะเล่นอยู่สตึกค่ะมันอยู่สตึก
บ้าน
บุรีรัมย์นะคะ บ้านสวายตางามนะคะก็ไม่กับสิเปลี่ยนชื่อบ้านเพิ่นได้บัตรนะ บ้านสวายตางามตำบลหนองใหญ่นะคะ
สมัยโควิดแล้วครับพี่น้อง
พ่อหนูเลี้ยวไปเห็น
ด้วยบีครับ
หนูกะไล่ตาแล้วแม่ ตาหนูก็บ่ค่อยดีเด้
อายุหลายแล้วอยากดูอยู่ครับยังไม่ได้ซื้อเลยรีบๆซื้อนะครับผม เห็นตั้งแต่เป็นสาวหน่อยตอนนี้โตเป็นสาวแล้วครับผม
น้องเกดอยู่ค่ายไหนตอนนี้ไม่ได้อยู่ค่ายใดนะคะก็เป็นอิสระนะคะส่วนมากกับมิตรเฮ็ดไลฟ์สดทุกทีนี่แหละนะคะกับขายของออนไลน์นะคะ ก็ยังบ่ทันได้ไป
น้องเก่งมาก
ยังบ่ได้ไปอยู่ค่ายใดนะคะ
หาเงินเก่งเก่งพี่น้อง
เก่งยังไงอ้ายมีแตนี้
ผมมีหรอก
บ่มีจังไหนมีแตนี้ อยากหาเงินได้หลายๆเคยเป็นอยู่เด้
น้องเค้ก โอ้ยมาไอ้กันยังไงได้หลายตัวน้องเค้กน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะไปก็ภายในมากับพี่ๆนะคะมากับพี่ๆมากับพี่ๆทีมอีสานศิลป์นะคะพี่ๆเพิ่นพามางานวันนี้นะคะ
โคกิน้ำตาลน้องเค้ก
แม่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเมื่อใดหนูไปขอนแก่นน่าจะมีโอกาสได้เจอกันอยู่นะคะ
ยังไงนี่
นั่นเลยจะถูกเหมือนกัน
น้อง เดี๋ยวน้องอีกเก็บข้อให้น้อง เท่าหลายบ่ได้
เอา
เป็นปัน
รออนุมัติค่ะแม่แม่บ้านเกตที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่เด้อซื้อบัตรได้เลยนะคะแล้วก็แม่แม่พี่ๆ
อีกยักหานาที
ทางแฟนคลับ โตเกียวมิวสิกนะคะก็คลิกด้านล่างเข้าไปซื้อบัตรได้เลยนะคะ งานเริ่มประมาณ3 ทุ่มนะคะบัตรใบละ129 บาทดูได้2 วันนะคะ
ก็ใกล้ถึงแล้วครับผม
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคำช มนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูนะเด้อแม่เด้อมาแรกนะคะ
เห็นมั้
อ๋อ FC น้องยูริ มี FC น้องยูริไม่รู้จักน้องเคสแต่ก็ชอบน้องขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูก็เป็น FC น้องได้แม่ หนูก็เป็น FC น้องยูริคือกันนะคะกับเบิ้งประจำ เบิ้งหนูมักเบิ้งใน TikTok พี่พี่นี่มาน้ำนี่ก็มีแต่ FC น้องยูริได้นี่
ดีใจที่ได้เห็นภาพแม่นครับ
คือแล้วจ้าอยากดูน้องเคขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวเสน้องไปพักแล้วพี่น้อง มาบ้านนี่ น้องเขา รอหลายเลยเดี๋ยวข้อเนี่ย
ล่ำลานะคะ ล่ำลาเนี่ยล่ำลาเนี่ย สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะ
โอ้ เอาโอเคครับพี่น้องวันนี้น้อง ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เตรียมถ่าลองมือแรงครับประมาณตี 3ตี 4น้องไอ้เก็บเวทีซอยเฮา
ไอ้เก็บตัวหนูมาล่ะ
เก็บ
ถ้าได้เก็บหนูก็เก็บโอเคหนูก็มีปัญหา
ตัวเก็บไอ้ก็เก็บโอเคเดียว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมมียังเบิ้งบรรยากาศวันนี้ โอเคครับ
พอกันมื้อแรกนะคะเด้อ
นี่